ชาบี อลอนโซ่ และคีลิยัน เอ็มบัปเป้ คว้ารางวัลใหญ่ในงาน โกลบ ซ็อคเกอร์ อวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ ชาบี อลอนโซ่ เทรนเนอร์ของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น ได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จากงาน โกลบ ซ็อคเกอร์ อวอร์ด หลังพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ โดยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันและ เด เอฟ เบ โพคาล นอกจากนี้อลอนโซ่ยังเกือบพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์แบบไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาล แต่พ่ายแพ้ให้กับอตาลันตาในรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่ายูโรปาลีก นอกจากนี้ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ดาวยิงจากปารีสแซงต์แชร์กแมง ได้รับรางวัลนักเตะชายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมาโดดเด่นอย่างมากทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ งาน โกลบ ซ็อคเกอร์ อวอร์ด ถือเป็นหนึ่งในงานประกาศรางวัลที่สำคัญในวงการฟุตบอล ซึ่งมีการมอบรางวัลให้กับนักเตะ ผู้จัดการทีม และสโมสรที่ทำผลงานโดดเด่นในแต่ละปี โดยรางวัลในครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำถึงความสามารถ และความสำเร็จของบุคคลและสโมสรในวงการฟุตบอลระดับโลก